ตอนที่สี่ ตัดสินใจ
พวกเราสั่งอาหารและกินข้าวเที่ยงกันด้วยความหิวโซ เพราะกว่าอาหารจะเสร็จก็ล่วงมาเกือบบ่ายโมง หลังจากกินข้าวเสร็จ พวกเราจึงรีบเข้าไปสอบถามข้อมูลที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทันที แล้วเราก็พบว่าที่ที่ผมต้องการจะไปนั้น ต้องเดินเท้าขึ้นเขาไปอีกประมาณ 4-5 ชั่วโมง ถ้าจะขึ้นตอนนี้เวลาคงจะไม่พอสำหรับขากลับ ยกเว้นจะแบกสัมภาระขึ้นไปนอนที่นั่น ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังอธิบาย สันก็พูดขึ้นมา
เอาไงดีล่ะพวกเรา
หินสี่ทิศนี้ตั้งอยู่กลางป่ายอดเขาเลยครับ สิ่งที่จำเป็นอันดับแรกคือเจ้าหน้าที่นำทาง เพราะที่นี่ยังไม่ค่อยมีใครนิยมไปเที่ยวสักเท่าไหร่ จะมีก็แต่ชาวบ้านที่เขามีประเพณีทำบุญไหว้บรรพบุรุษ ซึ่งก็จะทำกันทุกๆ3 ปีด้วย ฉะนั้นเส้นทางจึงมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเมื่อผ่านฤดูฝน ต้นไม้อาจจะขึ้นปกคลุมทำให้แยกไม่ออกว่าอันไหนทางเก่า อันไหนทางใหม่ การไปที่นั่นต้องเตรียมพร้อมเรื่องน้ำดื่ม และอาหารที่ปรุงสำเร็จแบบพกง่ายกินง่าย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการกินอย่างพวกจาน ชาม ช้อน ส้อม และเราต้องเตรียมไว้สำหรับ2 มื้อเลยก็จะดีครับ ที่ต้องกินแน่ๆ คือ1 มื้อ เมื่อเราไปถึงที่นั่น และอีก1 มื้อในกรณีหลงทาง
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่มุกนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ วันนี้เที่ยวชมบริเวณรอบๆอุทยานนี้ก่อน ตระเตรียมอาหาร น้ำดื่ม และอุปกรณ์ที่คิดว่าจำเป็นให้พร้อม นอนพักผ่อนเอาแรงให้เต็มที่ และพรุ่งนี้ค่อยเดินทางกันตั้งแต่เช้าครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะพวกเรา ถ้ามันจะยากขนาดนั้นเราไม่ต้องไปก็ได้ไหมอ่ะ คือฉันดูจากรูปแล้ว ไอ้ก้อนหินสี่ก้อนเนี่ยก็ไม่เห็นจะสวยเลย ฉันว่าไม่คุ้มหรอก
โอ๊ตเพิ่มความเห็นที่ทำให้ทุกคนสามารถคล้อยตามได้ทันที รวมทั้งผมด้วย ผมและโอ๊ตชอบท่องเที่ยว เราเที่ยวกันตั้งแต่เข้ามาทำงานด้วยกันใหม่ๆ สไตล์การท่องเที่ยวของผมกับโอ๊ตนั้นค่อนข้างแตกต่างกัน โอ๊ตจะชอบเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม เขาจะภาคภูมิใจมาก ถ้าเขาได้ไปถ่ายรูปในมุมเดียวกันกับที่บล็อกเกอร์หรือดาราเคยไปถ่ายไว้ และการนำภาพเหล่านั้นมาโพสต์ลงใน Facebook และ IG เป็นภารกิจสำคัญที่ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ โอ๊ตจะชอบให้ผมไปกับเขา เพราะผมจะได้ถ่ายรูปให้ ส่วนรสนิยมการท่องเที่ยวของผมนั้น ผมก็ไม่สามารถสรุปตัวเองได้เหมือนกันว่าเป็นแบบไหน จะบอกว่าผมชอบการผจญภัยก็ไม่ใช่ แต่เท่าที่ประเมินตัวเอง ผมจะชอบอะไรที่มีเรื่องราวมีประวัติศาสตร์ทำให้ต้องสืบค้น รวมทั้งชอบไปเยือนสถานที่ที่มันพิกลพิกลหรือผิดปกติวิสัย อย่างเช่นที่ที่ผมกำลังจะไปแห่งนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงอยากไปที่นี่ แต่ความรู้สึกข้างในตัวผมมันเร้าให้ไป อาจจะเป็นเพราะผมชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับเรื่องลึกลับ ฟาโรห์ อียิปต์โบราณ หรือพวกขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า อะไรทำนองนั้นมากไปก็ได้
ตามสบายครับ ถ้าเอาตามแผนที่ผมเสนอ น้องๆ ต้องจองตัวเจ้าหน้าที่ไว้หนึ่งคน เพื่อนำทางนะครับ ซึ่งงานนี้จะต้องเป็นคนที่มือถึงจริง และจะเป็นใครไม่ได้นอกจากผม ซึ่งผมจะรับหน้าที่นี้เอง น้องๆ จะเอายังไงก็รีบสรุปให้ผมด้วย เพราะเจ้าหน้าที่ที่นี่มีจำกัดครับ
เกดเอาไง งานเนี้ย คนที่จะลำบากที่สุดก็คือเกดนะ เพราะเป็นผู้หญิงคนเดียว
จริงๆเกดก็กลัวเหนื่อยอยู่นะ แต่ว่าเรามาถึงที่นี่แล้ว ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้มาอีก อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตเลยก็ได้ ถ้าเราไม่ไป ก็ดูเหมือนไม่คุ้มค่าที่เราอุตส่าห์ดั้นด้นขับรถมาไหมสัน
ผมแปลกใจ ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้เกดถึงได้พูดแบบนี้ ปกติเธอจะเป็นคนรักสบาย ประกอบกับเป็นผู้หญิงที่น่าจะไม่อยากลำบาก สำหรับกูนะ กูคิดว่าถ้าจะไม่ไปก็ได้นะ ไม่ต้องเกรงใจ มันเป็นแค่ความรู้สึกเล็กๆส่วนตัวที่อยากมาดูสถานที่แห่งนี้ให้เห็นกับตาเท่านั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม คือถ้ามันลำบากมากอย่างที่ว่าเราก็ไม่ต้องไปก็ได้ แต่ถ้าถามว่ายังอยากไปอยู่ไหม คำตอบคืออยากไปอยู่ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้ไป ในอนาคตค่อยหาโอกาสมาใหม่ก็ได้
ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันครั้งนี้แหละ
เกดว่ามันก็น่าสนุกนะ นึกถึงตอนเรียนมหาลัย ที่เกดกับเพื่อนๆไปปีนภูกระดึงด้วยกัน ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากและเหนื่อยโคตรๆ แต่รู้ไหม พวกเรารู้สึกดีและสนุกทุกครั้งที่ได้พูดถึงเรื่องราวในครั้งนั้นกัน ว่าไงโอ๊ต
ถ้าทุกคนลงความเห็นตรงกัน เอ้า ไปไหนไปกัน โอเคครับพี่ พรุ่งนี้เราเจอกัน7 โมงเช้าครับ confirm ครับ นี่ก็เท่ากับว่าเราจะต้องนอนที่นี่2 คืนนะ เพราะพรุ่งนี้หลังจากที่เราลงจากเขามา ก็คงเป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วอะและโปรแกรมที่เราเตรียมจะไปนอนที่อีกอุทยานหนึ่งก็ต้องตัดออกไปเลยอะจริงๆก็เสียดายไม่ใช่น้อยเลยนะ
โอ้แต่เราก็พร้อมที่จะปรับแผนตลอดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อย่าลืมสิ แผนของเราคือไม่มีแผนไง
เย็นวันนั้นพวกเราทุกคนรู้สึกมีความสุขมากเป็นพิเศษ เพราะบรรยากาศของที่นี่เงียบสงบไม่พลุกพล่านเหมือนกับทุกๆอุทยานที่ผ่านมา ประกอบกับทัศนียภาพของลานกลางเต็นท์ที่เป็นเนินหญ้ากว้างโล่งอยู่บนยอดเขา ซึ่งทำให้เราสามารถมองเห็นทิวทัศน์โดยรอบได้จากมุมสูงแบบเกือบ 360 องศา รวมทั้งอากาศที่หนาวเย็นในช่วงปลายปี ทำให้เรานั่งคุยกันรอบกองไฟท่ามกลางแสงดาวระยิบระยับของคืนเดือนมืดอย่างมีความสุข
ดีแล้วนะสัน ที่พรุ่งนี้เราต้องนอนที่นี่อีกหนึ่งคืน เกดชอบที่นี่จัง
ครับ สันก็ว่าดีครับ
เช้าตรู่ของวันที่เราต้องออกเดินเท้าเพื่อขึ้นเขาไปยังหินสี่ทิศ เมื่อผมรูดซิปเต็นท์ออกมา ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือทะเลหมอกกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา แสงแดดอ่อนๆยามเช้าของดวงอาทิตย์ที่ยังไม่พ้นขอบฟ้า ฉาบทาด้านบนของเมฆฝอยจนกลายเป็นสีชมพูเรื่อๆทะเลหมอกนี้สามารถมองได้เกือบรอบทิศ เหมือนเรากำลังยืนอยู่บนสวงสวรรค์ เพราะมันเห็นเป็นสีขาวโพลนคล้ายกับเรากำลังอยู่บนก้อนเมฆ อากาศในเช้าวันนี้ค่อนข้างหนาวจัด เจ้าหน้าที่บอกว่าอุณหภูมิประมาณ 8 องศาเซลเซียส เวลาที่เราพูดคุยกัน ความร้อนจากลมปากจึงกลายเป็นไอคล้ายกับเราพ่นควันได้ หลังจากเราตื่นกันได้ประมาณ 20 นาที ทุกคนก็มานั่งพร้อมหน้ากันที่โต๊ะอาหารในร้านค้าสวัสดิการ เราสั่งอาหารกล่องตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็น ดังนั้นหลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จ ทุกอย่างก็พร้อมสำหรับการเดินทาง เราทั้งหมดต้องนั่งรถของเจ้าหน้าที่ไปก่อน ลักษณะของมันเป็นรถกระบะ 4 wheel drive แบบตอนเดียวเหมือนรถส่งของ หัวเก๋งนั่งได้แค่2 คน ที่เหลือต้องไปนั่งที่กระบะท้าย ซึ่งแน่นอนก็ต้องเป็นผม เจ้าโอ๊ตและสัน ส่วนเกตนั่งหน้ากับคนขับ มันเป็นรถกระบะที่เก่ามาก มีรอยบุบรอบคัน โดยเฉพาะภายในของกระบะ เรียกว่าไม่มีตรงไหนเลยที่ไม่บุบ ดินที่เกาะอยู่ตามซอกตามมุมต่างๆ ดูคล้ายกับว่ามันจะติดอยู่ตรงนั้นไปตลอดกาล ยางของรถคันนี้เป็นยางดอกใหญ่เหมือนรถไถนา แต่ตัวยางกลับผอมและบาง ล้อก็เป็นกระทะเหล็กแบบที่เป็นรูเยอะๆ ผมเดาไม่ออกเลยว่า กระทะล้อนี้เคยเป็นสีอะไรมาก่อน ระหว่างที่รถคันนี้เคลื่อนที่ไป มันจะมีเสียงดังออกมาจากทุกๆจุด นับตั้งแต่เสียงเครื่องยนต์ดีเซลที่ดังตักๆ ผสมกับเสียงสายพานและอะไรต่อมิอะไรที่อยู่ในห้องเครื่อง เสียงท่อไอเสียที่ดูเหมือนว่าไม่ได้คำนึงถึงเรื่องการลดมลภาวะ หรือการรักษาสิ่งแวดล้อมใดๆทั้งสิ้น เพราะที่กรองเสียงหรือหม้อดักไอเสียนั้นไม่มีสักอย่าง เสียงดังครืดครืดเวลาที่ล้อหมุน เสียงออดออดแอดแอดตั้งแต่กระโปรงหน้าจนถึงฝากระบะท้าย มีเสียงปึกปึกที่ประตูทั้งสองข้าง คล้ายว่ามันจะหลุดออกมาได้ แล้วก็มีเสียงดังโครมครามสนั่นหวั่นไหว เมื่อรถวิ่งผ่านทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อ โดยพี่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นเสียงกล่องเครื่องมือกับแม่แรงที่อยู่หลังเบาะ เขาไม่ได้ล็อกมันไว้
รถคันนี้ดังทุกอย่าง ยกเว้นแตรกับวิทยุ
<laughs>
แหมพี่เนี่ยมุกเยอะจริงๆนะ
เรานั่งรถจากที่ทำการอุทยานมาได้สักพักก็มาหยุดยังที่จอดรถ ซึ่งที่จริงมันเป็นเพียงแค่ไหล่ทางที่มีพื้นดินเรียบๆเล็กๆขนาดพอจะจอดได้เท่านั้น
เอาล่ะ เราต้องเดินจากตรงนี้แหละ